ครับคุณผู้ชมนะครับหลังจากที่ขอพรนะครับ กายวาจา กายเย้าจาจิตตังอหังวันทานาคาทุกๆพระองค์นะครับที่ขอพรท่านแล้วนะครับก็จะ ไปดูนะครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่บนภูเขา เขาโต๊ะนะครับเขาโต๊ะพนมดงรักนะครับ สวยงามมากนะครับคุณผู้ชม ก็มีคนมาเอาใบสีเอาผลไม้มาไหว้นะครับ เนี่ย ผลไม้มาไหว้นะครับกล้องค่อยชัด
เข้าไปดูได้ไหมครับ
สาธุสาธุ ครับคุณผู้ชมนะครับ หลังจากที่เมื่อเช้านี้นะครับ พอดีแอดมาไม่ทันนะครับก็มีพิธีการไหว้ นะครับนี่คือการไหว้นะครับเห็นแต่หลักฐานรอยอยู่ในการไหว้ปู่นะครับเมื่อเช้านี้นะ เมื่อเช้าแล้วก็ปูลงมานะครับ ปูลงมาก็ได้ตัวเลขนะครับคุณผู้ชมที่สัมภาษณ์นะครับที่คุยกันกับ ผู้มีเซนส์นะครับเป็นสายปู่พญานาคนะครับ ก็ให้ตัวเลขนี้เด้อนะครับผู้ชมนะครับ438นะครับปูลงมาแล้วก็ให้ตัวเลข438นะครับผู้มีเซนส์นะครับ438นะครับ438นะครับตัวเลขนะครับคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวแอดจะให้ดูเรื่อยๆนะครับตัวเลขนะครับนี่คืออยู่ที่ บ่อน้ำทิพย์นะครับแล้วก็มีปู่พญานาคนะครับ หลายคนหลายท่านนะครับก็จะได้ยินเสียงนะครับ ได้ยินเสียงบ้างเสียงร้อง แล้วก็จะมีเสียง นะครับก็ลูกหลานขออนุญาตเด้อนะครับ นะลูกหลานขออนุญาตถ่ายทำนะปู่เด้อนะครับอย่าถือโกรธ ลูกหลานเด้อนะครับให้ FC ได้ชมนะครับ เรามาดู
น้อย Channel
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ไม่เจ็บไม่จนไม่จนร่ำรวยร่ำรวยมีโชคมีลาภกันทุกคนนะครับ
สาธุสาธุ ครับนี่ก็มากับนาคน้อยนะครับเป็นนางน้อยนาคน้อยเนี่ย
สาธุสาธุ
เป็นไงบ้างบ่อน้ำที่เป็นไงบ้างครับนาคน้อย ขออนุญาตเด้อ
ครับ
บ่อน้ำทิพย์หัวลอยสาธุไอ้ลูกหลาน
ลูกหลาน
มีโชคมีลาภนะครับไปไหนมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงคำว่าเจ็บคำว่าจนคำว่าป่วย คำว่ายากจะได้มีเด้อไปไหนมีแต่ความ ง่าย ร่ำรวยมั่งมีสีสุข นะครับโชคลาภไหลมาเทมานะครับนี่บ่อน้ำทิพย์นะครับ บ่อแบบไม่มีแห้งเนาะ
บ่อน้ำทิพย์นะครับที่ไม่เคยลดไม่เคยแห้งนะครับผมตรงนี้
ต้องดูดีๆว่าบ่อน้ำทิพย์นี่เป็น ลักษณะ นะครับ ลักษณะเหมือนอะไรนะครับเดี๋ยว ขออนุญาตถอยนิดนึงเนาะ นะขออนุญาตเด้อปู่เด้อ นี่ครับ เนี่ย
ดูดีนะครับท่านผู้ชม
บ่อน้ำทิพย์นะครับ เหมือนรูป เขาเรียกรูปอะไรเนาะนี่เนาะ รอยเท้า ก็เหมือนเนาะ เป็น
ท่านผู้ชมมองเห็นเป็นอะไรก็แคปไว้นะครับ ขอให้ทุกคนที่เข้ามารับชม
เห็นเลขสี่
ให้มีสุขภาพแข็งแรง
เลขสี่ชัดมาก 84ชัดมาก
นะครับไม่ป่วยไม่จนนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตแคป
มีโชคมีลาภใครที่มีหนี้ก็ให้หมดหนี้
ขออนุญาต ขยายหน้าจอนะครับ
ใครที่ไม่มีหนี้ก็ให้รวยๆยิ่งขึ้นไปนะครับ
เห็นเลข4
ท่านนะครับ
54นะครับคุณผู้ชม
ในงวด
เห็นตัวเลข54
ที่ 1นะครับผมจะถึงนะครับ
อ่ะแล้วแต่ใครจะเห็นเด้อนะครับคุณผู้ชมนะครับ
564นะครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม
แคปหน้าจอไว้ดูนะครับใครเห็นตัวเลขเป็นตัวไหนก็แล้วแต่นะครับคุณผู้ชม เห็นเหมือน54นะครับ เห็นเหมือนอาจจะไม่เหมือนกันเนาะ สาธุสาธุ เห็นตัวเลขไหมครับ
ไม่เห็นเลยครับ
เหมือนกับเต่าเนาะ
ใช่ไม่ตอบ
เป็นหินที่สวยงามมาก แต่ดูเหมือนกับเต่าคนเดียว
ด้านหลังเต่า
เหมือนรังเต่า สวยมากเลย เป็นหินเหมือนรังเต่า แต่มีความสวย
บ่อน้ำนี่ลึกไหมลุง เหรอ ครับ
ลึกมากเนาะ คุณพี่ว่าลึกมากครับ ครับชม
ครับ เป็นที่เขาดูแลอยู่นะครับเขาบอกว่าลึกมาก
กง
ไม่สามารถที่จะอย่างถึงนะครับ
ก็จะมีรอ ยเท้า สาธุสาธุเนี่ย
มองเป็นยังไงก็
คนยาเด้อลูกหลานเนี่ยชมมาดู
อธิษฐานเอานะครับ ก็อยากให้ FC ญาติธรรมท่านที่เข้ามารับชม ให้โชคลาภสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนทุกท่านนะครับ
ลึกนะครับ นี่ครับ ก็จากวัดมาก็ประมาณกี่กิโลลุง พี่
จากไหนมา
จากวัดมาประมาณถึงกิโลเนาะ ถึงไหม
กิโลได้มั้ง
ประมาณกี่1 กิโลเนาะหรือครึ่งกิโล
เออประมาณนั้นแหละ
ครับ บ่อน้ำทิพย์นะครับคุณผู้ชมนะครับบ่อน้ำทิพย์ ก็มีปู่พญานาคนะครับท่านผู้ชมก็มา มีโอกาสก็มาได้เนี่ยครับอยู่ที่วัดป่าเขาโต๊ะ ตำบลบักใดอำเภอพนมดงรักนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็เป็นวัดที่เก่าแก่ดั้งเดิมเนาะ นะครับ มีโอกาสก็ได้มาถ่ายทำตัวเลขให้คุณผู้ชมได้ชม นะครับในส่วนตัวเลขนะครับที่มีพิธีเมื่อเช้านี่นะ พิธีการไหว้ครูนะการบูชาปู่เมื่อเช้าแล้วก็มีแอปเปิลมีอะไรอยู่นะผลไม้ ถวายยังอยู่เลยนะครับเนี่ย แต่วันนี้ก็จะมีอีกนะครับตอนดึกๆค่ำๆก็จะมี นะคณะชุดสายพญานาคก็จะมาอีกเด้อนะครับมาจากโคราช นะครับตัวเลขได้เมื่อเช้าปู่ลงและให้เลขนะครับ438นะครับ ปู่ลงแล้วก็ให้เลข438นะครับปู่ลงแล้วให้เลข438สวยๆเลยครับเลขงามนะครับเป็นแนวทางเด้อนะครับคุณผู้ชมนะครับ นะจงใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็เป็นแนวทางให้ FC ได้ชม ทุกคนทุกท่านเนาะ นั่งไว้นั่งอธิษฐานจิตนะครับ ผู้มีเซนส์นะครับ สาธุสาธุเด้อปู่ลูกหลานมาขอพรขอโชคขอลาภ ลูกหลานมาได้มาลบหลู่เด้อ ลูกหลานขออนุญาตถ่ายภาพ ให้ปู่ให้เลขแม่นๆ ปู่เขียนให้สักสองตัวเดี๋ยวบ่นี่ โอ้ดูไม่ทันเลยปู่เอ้ย เป็นอะไรเนาะ เป็นไงบ้างเมื่อกี้นี่ ปูลงมา
ไม่ได้ลงครับ เหมือนท่านมาสัมผัส
มันท่านมาสัมผัสเฉยๆแต่เขียนเลขพอจำได้ไหมว่าท่าน
ครับ
พาเขียนเลขอะไร นั่นแหละ
ก็เป็น8
8
ครับ
เป็นอะไรฮะ
80
80กับ
ทำไมให้80
80
ครับ
เขียนไว้หน่อย80บอก จดไว้หน่อยนะ80
ดูทันไหมหัวหน้าดูทันไหมเมื่อกี้
ดูอยู่แต่ว่าไม่แน่ใจ
ไม่ทัน
ดูทันอยู่แต่ว่ามันจำเลขไม่ได้
บอก
รู้8อะไร คิดว่า80บอกเห็นเขียนอยู่นะ
8 มี 8มี0มี9
8ใน0มี9บอก
ครับ
จดหน่อยนะเผื่อ FC ได้ ปูลงนะครับ ปากกาไม่มีเลย มี8มี0มี9
ครับ ท่านจะวนอยู่อย่างเงี้ย ครับ
อ๋อท่านวนอย่างนี้บอก มี88กับ09
ครับมี8มี0มี80 89จำไม่ค่อยได้ เดี๋ยวท่านเขียนให้ พูดเลยครับ
อ๋อ เห็นไหม ที่สัมผัสเห็นท่านไหม
เห็นครับ เห็นหนวดจันยาวมาก
ยากบ่
ครับ
สาธุสาธุมี8มี0มี9
ครับ เหมือนท่านจะพาลงบ่อนะเมื่อกี้นี่ ฝืนไว้ไม่ลง
ท่านพาลงงานเข้าเลยครับเนี่ยคุณผู้ชม สาธุสาธุตามนี้แหละครับคุณผู้ชมนะครับ
ครับ
เป็นแนวทางเด้อนะครับคุณผู้ชมนะครับ ปู่ลงนะครับก็ปู่มาสัมผัส นาคน้อยนะครับ ท่านก็วนตัวเลขนี้นะครับมี8มี0มี9นะครับมี8มี0มี9ก็เขียนให้ก็ประมาณนี้นะครับ คุณผู้ชมนะครับ สาธุสาธุอ่ะ เป็นแนวทางนะครับจงใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ ถ้ามีโชคมีลาภก็ FC จะได้หมดหนี้หมดสินไปนะครับโอเคขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากนะครับ ตอนนี้อยู่ที่บ่อน้ำทิพย์นะครับ แล้วก็มีปู่ อยู่ด้านข้างๆนะปู่สีเขียวสวยงามมากนะครับ แล้วก็ เป็นบ่อน้ำทิพย์ นะครับที่วัดป่าเขาโต๊ะตำบลบักไดอำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์นะครับ สาธุสาธุ